สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ มา สายแล้วครับ มายามหนู มา เก็บกับ อาวุธหนักครับผม ดักไว้สิบอัน เมื่อวานตอนเย็นครับ ตอนดักผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม ก็ เนาะมัน หาที่มีน้อยครับ เอามาลองดูว่าจะมีหนูไหม <laughs> จะมีหนูหรือเปล่า ก็ติดตามครับ ติดตามดูครับ แต่ก็มีร่องรอยนะครับ มีร่องรอย มีร่องรอยอยู่ จะมีผลงานไหมวันนี้ มาสายแล้วครับ เพิ่งเลิกจากงานเนาะ เพิ่งเลิกจากงาน พระอาทิตย์ก็ ตะวันโด่งแล้วครับ ขึ้นสูงแล้วประมาณสองโมงกว่าเนาะ ดักไว้เลาะบ่อปลาครับ เลาะบ่อปลา ไว้สิบอันครับ จะมีผลงานหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ตามกันยาวๆ อ่าเงียบกริบ ใช้เหยื่อมันเผาครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มี จะได้ผลงานไหม โอ้ นี่ก็ไม่มีครับ แสดงว่าหนูไม่ชอบมันครับ หนูไม่ชอบมัน ไอ้นี้ก็ไม่มีครับ ร่องรอยมันก็ โอ้ นี้ตีครับ ตีแต่ไม่อยู่ครับผม ตีแต่ไม่อยู่ หนูวิ่งเยอะครับเนี่ย เกลื่อนเลยครับ ตีแต่ไม่อยู่ครับ <laughs> ตีไม่อยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ เนาะ นี่ก็ไม่อยู่ครับ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ เดี๋ยวนี้ ดูกันยาวๆครับ จะมีผลงานไหม ไม่ได้ดักครับตรงนี้ นี่ก็ไม่ตีครับ <laughs> ไม่ตีครับ ไม่มี เหลืออีกสี่อันครับผม จะมีผลงานหรือเปล่า นี่ก็ไม่มีครับเงียบเลยครับ ดักตามทางรอยวิ่งครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ ไม่ตีครับ สองอันสุดท้าย อ่า <laughs> มาแล้วครับ โอ้โหหนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาว หนึ่งแต้ม หนูท้องขาว อันนี้ก็ตีครับโอ้โหเนี่ยครับตีครับ แต่ไม่อยู่ครับผม ตีแต่ไม่อยู่ครับ ดิ้นหลุดไปได้ครับ ตีแต่ไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ สรุปผลงานครับผม <laughs> อ่า หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ สรุปผลงานหนึ่งแต้มครับวันนี้ สรุปผลงานครับเมื่อกี้เนาะ เก็บกับ ดักหนูก็ใช้เหยื่อมันครับผมมันมัน มันหัวเนาะ มันก็ไม่ได้ผลงานครับผลงานไม่เป็นไปตาม ที่เราคาดหวังไว้เนาะ มันก็ <laughs> มันเผา <laughs> ไม่กินครับไม่กินหนูไม่ชอบมันครับ หนูไม่ชอบมันครับผม <laughs> หนูไม่ชอบกินมันครับ ก็ต้องเปลี่ยน รูปแบบใหม่เนาะเดี๋ยว หาวิธีใหม่ครับต้องใช้ น้ำยา หอมเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามเนาะ ก็ขอบคุณมากครับผม คนที่เข้ามาใหม่ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ เพื่อไม่ให้ เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆครับก็กดติดตามด้วยครับ Subscribe กดกระดิ่งครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ